ดูสิครับ
หายไวๆนะจ๊ะแม่
เจอกันครับ
Allow เออ เออ
น้าแมว
อืม อืม
อืม
อยู่ลงพื้นที่
ไม่เคยดูไอรอนจริง
จะกระชับมั่นว่างั้น ได้แหมมีส่งซิกซะด้วย สบายเลยจ้ะ
แม่แม่เป็นยังไงบ้างเนี่ยพวกเราเป็นห่วงแม่แทบแย่เนี่ย อืมกระต่ายตื่นตูมไปได้ลูก แม่แค่เป็นลมเอง อืมแม่รู้นะ เป็นห่วงได้ไงอ่ะใช่ไหมฝน
คุณอยากชอบไหมครับ
ก็พอใช้ได้ค่ะ
โห ห้องสวยจะตาย พี่อยากใช้คำว่าใช้ได้ได้ยังไงอะตั้งแต่เพลินเกิดมาเพลินไม่เคยอยู่ห้องใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยอะพี่หยาด
ใครบอกว่าพี่จะให้เธออยู่ที่นี่ด้วย
พี่หยาดหมายความว่ายังไงอะไม่ให้ฉันอยู่ที่นี่ แล้วจะให้ฉันไปอยู่ที่ไหนล่ะพี่หยาดอย่าบอกนะว่าจะให้ฉันไปอยู่บ้านแม่จันอะฉันไม่เอาด้วยหรอก
เอาละครับ ใจเย็นๆครับค่อยๆคุยกัน
พี่ยุทธคะ อยากขออยู่เป็นส่วนตัวค่ะ อยากอยู่อย่างสงบแล้วก็มีสมาธิ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอนาคตสำหรับ
เกี่ยวกับกู
เข้าใจอยากนะคะ
ครับผมเข้าใจ
แล้วเธอล่ะเข้าใจที่พี่พูดไหม
แปลว่าพี่อยากจะไม่ให้ฉันอยู่ด้วยเหรอ
ถ้าเธอคิดถึงพี่ เธอก็มาหาพี่เมื่อไหร่ก็ได้ แต่พี่อยากอยู่ที่นี่เพียงลำพัง
คุณเพลินครับ ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าครับ
เปิดไม่รอ
คือที่ค่ายเพลงของเราเนี่ยมีคอนโดไว้สำหรับนักแสดงศิลปินเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณเพลินมาอยู่ที่นั่นเนี่ยก็จะได้ใกล้ชิดกับทีมงานทุกคนด้วย และที่สำคัญนะครับ ใกล้บริษัทเดินทางสะดวก
แต่ว่าเออพี่ยุทธคะ เฮียรีบพาเพลินไปเถอะค่ะ อยากอยากพักผ่อน ค่อยมาหาพี่นะจ๊ะเพลินฝันดีนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ แล้วอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับหยาดนะคะ
เพลิน
ไอ ไอ โอ้